มาแล้วค่ะส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ฟังที่ต้องการอ่านฉบับเต็มนะคะ นิยาย เสียง นางบำเรอเถื่อน สามารถหาอ่านได้ที่ Facebook นิยายของอีแยมนะคะ สำหรับวันนี้เราเสนอเป็นตอนที่ 6 นะคะสำหรับตอนที่ 6 เราให้ชื่อตอนว่า คนผิดต้องโดนทำโทษค่ะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ
ในวันถัดมาตอนกลางวันแพรไหมมาตามนัดที่เธอได้นัดไว้กับปลายฟ้าและพิชชี่ แต่คนที่เธอไม่ได้นัดคือมาเวลทำไมมานั่งอยู่ข้างๆปลายฟ้านะ คุณมาเวลมาได้ยังไงคะ ผมตามผู้หญิงดื้อมาครับ มาเวลพูดกับแพรไหม แต่สายตาของเขาก็มองไปที่ปลายฟ้า สั่งอาหารมาทานก่อนเลยแพร พิชชี่เสนอ แต่แพรไหมส่ายหน้า เพราะเธออยากรู้ข้อมูลที่ให้ไปสืบมา แพรไหมหันไปมองมาเวลที่นั่งอยู่ข้างๆปลายฟ้า ที่เป็นตัวต้นเหตุให้แพรไหมอึกอักไม่กล้าที่จะถาม ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก หมอเนี่ยรู้ทุกเรื่อง แต่รายละเอียด เดี๋ยวฉันค่อยเล่าให้ เธอฟังทีหลัง ปลายฟ้าพูดให้แพรไหมได้ผ่อนคลายความอึดอัดลง เพราะกลัวว่าถ้ามาเวลรู้แล้วจะเอาเรื่องทั้งหมดไปบอกอลัน นี่ข้อมูลทุกอย่างที่ฉันสืบมาได้ แกเอาไปดูเองก็แล้วกันนะ พิชชี่ยื่นซองสีน้ำตาล ส่งให้แพรไหม แพรไหมจึงหยิบมันขึ้นมาดู และก็เจอประวัติของคนที่เธอต้องการทั้งหมด ซึ่งทำให้แพรไหมรู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก เมื่อพิชชี่ทำงานได้ละเอียดยิบ และนี่คือหลักฐานที่ฉันไปสืบมา แต่มันยังไม่แน่นหนาพอที่จะเอาผิดได้ ขอเวลาฉันรวบรวมหลักฐานอีกสักนิดนะ แพรไหมหยิบซองสีน้ำตาลที่ปลายฟ้ายื่นให้ ข้อมูลในกระดาษแผ่นนี้ มีแต่สิ่งผิดกฎหมายที่โรแบร์โตทำไว้ทั้งนั้น แต่มันก็ยังไม่แน่นหนาพอตามที่ปลายฟ้าบอก ขอบใจมากนะ ปลายฟ้า พิชชี่ ฉันทำคนเดียวซะที่ไหนล่ะ มีก้างอันใหญ่ไปทำกับฉันด้วย ไม่รู้จะตามไปทำไม เกะกะ ปลายฟ้าพูดพร้อมกับมองไปที่มาเวลที่กำลังนั่งฟังผู้หญิงคุยกันอย่างเงียบๆ โดยที่ไม่ออกความคิดเห็นอะไรเลย แต่ก็ยังคงถูก พูดถึงในตอนสุดท้ายอยู่ดี เอาล่ะ มื้อนี้ฉันขอเป็นฝ่ายเลี้ยงขอบใจ ทุกคนที่อุตส่าห์เสี่ยงไปสืบข้อมูลมาให้ฉัน อยากกินอะไรสั่งเต็มที่เลยนะ แหม ไม่ต้องบอกฉันก็สั่งอยู่แล้ว หิวอยู่ตั้งนาน พิชชี่พูดจีบปากจีบคอ ก่อนที่จะเรียกพนักงานมารับออเดอร์อาหาร และเมื่อทุกคนทานอิ่มแล้วก็แยกย้ายกันกลับ ส่วนค่าอาหารในมื้อนี้ แพรไหมก็เป็นคนจ่ายอย่างที่บอกเอาไว้ ในเช้าวันต่อมา อารันตื่นแต่เช้า เขามองไปยังร่างเน่งน้อย ที่นอนอยู่ข้างๆ ก่อนที่จะยิ้มออกมาเบาๆ และเอาผ้าห่มไปห่มให้กับเธอ ก่อนที่จะลุกไปอาบน้ำเพื่อที่จะไปทำงาน เมื่ออารันจะออกไปทำงาน เขาได้เขียนโน้ตแปะเอาไว้ที่หน้ากระจก เพื่อให้แพรไหมตื่นขึ้นมาจะได้เห็นมัน ผมไปทำงานก่อนนะครับ ที่รัก แพรไหมหยิบกระดาษนั้นขึ้นมาอ่าน แล้วก็อดที่จะยิ้มน้อย ยิ้มใหญ่ไม่ได้ คนอะไร บ้าจริง แพรไหมบ่นอุบ ก่อนที่เธอจะเอากระดาษแผ่นนั้น แปะไว้ที่เดิม และเดินเข้าห้องน้ำไป ในวันนี้ วันที่แพรไหม เธออยู่บ้าน เธอก็คอยทำความสะอาดภายในห้องนอน กวาดโน่นปัดนี่ จนในที่สุดห้องก็สะอาด และเธอก็ลงไปข้างล่าง เพื่อทานมื้อเที่ยง หลังจากที่เธอทานมื้อเที่ยงเรียบร้อยแล้ว เธอก็ได้มานั่งรออารันภายในห้องนั่งเล่น ในเวลา 20:30 น.แพรไหมนั่งรอแล้วรอเล่า อารันก็ไม่มีทีท่าว่าจะกลับมา ทั้งๆที่ตอนนี้เป็นเวลาเลิกงานของเขาตั้งนานแล้ว เธอรู้สึกเป็นห่วงและน้อยใจ อย่างบอกไม่ถูก เพราะเขาไม่เคยกลับบ้านช้าขนาดนี้มาก่อน เธอมองไปยังอาหารบนโต๊ะที่เธอตั้งใจทำรอเขาตั้งแต่ตอนเย็น บัดนี้กลับเย็นชืดไปหมดแล้ว นึกได้ก็พลานโกรธและน้อยใจคนตัวโต ที่เวลานี้เขาไปไหน เขาไม่เคยคิดจะบอกเธอเลยแม้แต่สักนิด แพรไหมหยิบอาหารที่เธอทำเอาไว้ไปเททิ้ง ก่อนที่เธอจะเดินขึ้นไปอาบน้ำบนห้อง และนั่งรอบนเตียง เพื่อคอยฟังเสียงรถว่าเมื่อไหร่คนตัวโตของเธอจะกลับมา กลับมาเมื่อไหร่น่าดู แม่จะตีให้หัวแบะเลย แพรไหมคิดในใจอย่างมาดมั่น เธอได้แต่นั่งรออารันอยู่อย่างนั้น ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน ส่วนอรันในวันนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆของเขานึกครึกครื้นอะไร ชวนเขาออกมากินเหล้าที่ผับของมาเวล ตอนแรกเขากะว่าจะปฏิเสธ แต่ก็โดนเพื่อนๆของเขาลากเอามาได้ สุดท้ายเขาก็ต้องจำยอม เพราะขาดเพื่อนไม่ได้จริงๆ ทั้งที่ในใจเขาอยากจะกลับไปนอนกอดเมียรัก ใจจะขาด เอ้ย วันนี้ฉันขอกลับก่อนนะพวกแก จะรีบกลับไปไหนวะอรัน มาเวลถามเพื่อนรักโดยที่ข้างกายของเขามีหญิงสาว อกสะบึ้มคอยผสมเหล้าบริการอยู่ นั่นน่ะสิ จะรีบกลับไปไหน รีเกอร์ก็ไม่น้อยหน้า มีสาวหุ่นเซ็กซี่คอยบริการเขาอย่างดี ยกเว้นแต่อลันที่ไม่มีผู้หญิงเข้ามาบริการ เพราะแค่ผู้หญิงพวกนั้นเดินเฉียด เขาก็ตวาดเสียจนหนีหายกันไปหมด กลับบ้านก่อนว่าฉันง่วงแล้ว ง่วงหรือว่าจะกลับไปหาคุณแพร กลับไปหาเมียนะสิ ไม่เหมือนพวกแกหรอก ไม่มีใครเอา มาเวลถึงกับจุก เมื่อเจอคำพูดนี้ของอรัน ผ่านให้คิดถึงใบหน้าของแม่เสือสาวของเขา ปลายฟ้า งั้นก็รีบกลับไปเถอะ ไอ้คนติดเมีย เมื่อบอกลาเพื่อนเรียบร้อยแล้ว อารันก็รีบเดินออกจากคลับ ทั้งที่ระหว่างทางก็มีผีเสื้อราตรีที่คอยส่งสายตายั่วยาวเขา ถ้าเป็นเมื่อก่อน เขาคงตัดสินใจพาพวกเธอไปซ้ำที่ไหนสักแห่ง แต่ตอนนี้ไม่ได้ เขามีเมียแล้ว ต้องซ้ำเมียคนเดียวเท่านั้น รถของอารันวิ่งแล่นเข้ามาในคฤหาสน์ทั้งสามคน อีริก อีวาน และอารัน ลงจากรถในสภาพที่มึนๆพอสมควร ทั้งสามเดินย่องเข้าไปในคฤหาสน์ที่ปิดไฟเงียบ ส่วนรถก็ให้กาดคนอื่นที่เฝ้ายามเอาไปเก็บ ทั้งสามคนมองซ้ายมองขวา เมื่อทางโล่งก็ค่อยๆย่องขึ้นมา ภายในบ้านราวกับว่าเป็นขโมย แต่แล้ว พรึบ ไฟในบ้านทุกดวงเปิดขึ้นพร้อมกัน แพรไหม ที่ยืนเท้าเอวจังก้าอยู่ที่แท่นบันได ส่วนข้างๆกายของเธอก็มีการนับ20คน ยืนอยู่ข้างๆน้องแพร มาดาม เอริก และอีวาน ตะโกนเสียงลั่น ยังไม่นอนอีกหรือคะ อลันทำใจกล้าถามราชสีห์ตัวเมียที่ยืนอยู่ตรงหน้า ยังค่ะ น้องแพรนอนไม่หลับค่ะ เพราะว่าผัวน้องแพรตัวดียังไม่กลับบ้าน ไปไหนมาคะคุณป๋าถึงได้กลับเอามาป่านนี้ แพรไหมเหลือไปมองนาฬิกาเรือนหรูสีทองที่แขวนอยู่บนผนัง ไม่มีคำตอบจากปากของอรัน จะให้เขาตอบว่าไปเที่ยวผับมาก็ใช่เรื่อง อีริก อีวาน พานายใหญ่ของพวกคุณไปไหนมาคะ เมื่อเจ้านายไม่ยอมตอบ แพรไหมก็หันไปถามจากลูกน้องที่จงรักภักดี คือ ทั้งอีริกและอีวานมีท่าทีอึกอัก ไม่กล้าที่จะบอกมาดามคนสวยของพวกเขา ไม่มีคำตอบ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่วันนี้พวกคุณทั้งสามเชิญไปนอนนอกบ้าน และถ้าใครกล้าที่จะเปิดประตูให้สามคนนี้เข้ามานอนในบ้าน ฉันจะหักเงินเดือนของพวกคุณทุกๆคน เข้าใจนะคะ ทุกๆคน เข้าใจครับ มาดาม กาดนับ20กว่าชีวิตขานรับพร้อมๆกัน ดีค่ะ สิ้นเสียงของประมุขหญิงคนใหม่ เธอก็เดินสะบัดก้น เดินขึ้นบนชั้นสอง ไม่ยอมหันมามองหน้านักโทษทั้งสามที่ยืนก้มหน้าสำนึกผิดอยู่ อารัน อีริก อีวาน ให้ตายสิ เชิญนายใหญ่และคุณอีริก อีวาน หน้าบ้านเลยครับ พวกผมจะปิดประตูตามคำสั่งของมาดาม ส่วนเสื่อ หมอน และผ้าห่ม พวกผมเตรียมไว้ให้ครบแล้วทั้งสามคน เชิญครับ ลูกน้องผายมือไปยังหน้าประตูเพื่อเชิญทั้งสามคนให้ออกไป ตกลงบ้านนี้ ใครเป็นนายของพวกแกกันแน่วะ นี่นายใหญ่นะเว้ย เอริก ปรี๊ดแตก เมื่อเห็นกาดลูกน้องพูดแบบนี้ แต่ฉันเป็นเมียนายใหญ่และเป็นมาดามของทุกๆคน จะเชื่อฟังใครฮึ แพรไหมชะโงกคอลงมาจากราวบันไดชั้นสองทำให้เอริกถึงกับหุบปากทันควัน ถ้าไม่พอใจ โน่นไปนอนหน้าถนนไป แพรไหมพูดจบก็เดินเข้าห้อง ปิดประตู เสียงดัง ปัง ผู้คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ อดที่จะหวาดกลัวกับอารมณ์เกรี้ยวกราดของแพรไหมไม่ได้ เชิญทั้งสามคนเลยครับ นี่ฉันเป็นนายของพวกแกนะ นั่นก็ใช่ครับ แต่พวกผมกลัวมาดามมากกว่า หรือว่านายใหญ่จะไม่กลัวมาดามนะครับ เออ ก็ได้ว่ะ ฉันก็กลัวเหมือนกัน แต่ก็ดีเนาะ เอริก เอวาน คืนนี้ ดาวสวยจังเลย
แพรไหมตื่นขึ้นมาแต่เช้า เธอเดินลงมาข้างล่างก็เจอเข้ากับเทพบุตรทั้งสามนอ นั่งเรียงหน้ากันอยู่ที่หน้าประตูด้วยสายตาที่อิดโรย เหมือนกับว่าไม่นอนมาทั้งคืน เป็นไงบ้างคะหนุ่มๆ เมื่อคืนหลับสบายดีไหมคะ แพรไหม
เดินมาตรงหน้าของคนทั้งสามน้องแพร เรียกทำไมคะ แพรไหมเลิกคิ้วถามเมื่อคืนป๋าโดนพวกไอ้มาเวลกับบริเกอร์มันลากไปดื่มที่ผับน่ะตอนแรกป๋าจะปฏิเสธแต่พวกมันก็ดักทางป๋าเอาไว้ถ้าป๋าไม่ไปพวกมันจะเลิกคบ ป๋าเป็นเพื่อนสุดท้ายอรันก็กล้าที่จะบอกเมียรักว่าเมื่อคืนเขาไปไหนทำอะไร ถึงได้กลับบ้านมาดึกดื่น แต่ไม่มีผู้หญิงมานั่งข้างป๋าเลยนะคะไม่เชื่อถามอีริกกับอีวานก็ได้อรันเริ่มใจไม่ดีเมื่อแพรไหมเอาแต่ยืนนิ่งไม่พูดตอบโต้อะไรออกมาจริงๆครับมาดามพวกผมรับประกันได้ว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนมานั่งข้างนายใหญ่เลยครับ จริงๆนะครับมาดาม ทั้งเอริกและอีวานต่างรีบช่วยอรันยืนยันว่าเมื่อคืนไม่มีผู้หญิงคนไหนมายุ่งเกี่ยวกับเจ้านายของตนจริงๆงั้นก็เข้ามาอันที่จริงเธอรู้อยู่แล้วล่ะเรื่องที่อรันไปเที่ยวผับและเรื่องผู้หญิงเพราะเมื่อคืนปลายฟ้าและพอลลี่ก็อยู่ในผับนั้นด้วย เมื่อ ทั้งสองเจอกับอรันซึ่งทั้งสองก็รู้ว่าอรันเป็นสามีของเพื่อนรักพวกเขาได้ถ่ายรูปส่งต่อมาให้เธอดูเนืองๆจนกระทั่งอรันเดินออกจากผับ แต่ที่เธอลงโทษเพราะ เวลาที่เขาไปไหนมาไหนก็ไม่เคยคิดที่จะบอกเธอทำให้เธอเป็นห่วงเป็นแบบนี้มันน่าลงโทษไหมล่ะ ทั้งสามคนเมื่อถูกประมุข ใหญ่ของบ้านอนุญาตให้เข้าบ้านได้ก็รีบลุกขึ้นทันทีเอริกและอีวานรีบเดินเข้าไปในบ้านมุ่งหน้าไปยังห้องของตนส่วนอรันก็รีบพุ่งเข้ามาออดอ้อนเมียรักทันทีคิดถึงน้องแพรจังห่างกันแค่ไม่กี่ชั่วโมงคิดถึงแล้วเหรอคะ ห่างแค่ไม่กี่นาทีคุณป๋าก็คิดถึงหนูทุกนาทีค่ะ อ้อนเก่งจริงนะคะไปอาบน้ำเถอะค่ะเดี๋ยวน้องแพรให้เมดยกอาหารขึ้นไปให้ครับผมอรันพูดยิ้มก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปด้านบนส่วนแพรไหมก็ได้แต่ส่ายหน้าเบาๆกับท่าทีเหมือนกับเด็กๆของอรันแพรไหมเดินเข้าไปในครัวบอกเมดว่าวันนี้เธอกับอรันต้องการที่จะทานอาหารบนห้องขอให้ยกขึ้นไปเสิร์ฟด้วยและเมื่อสั่งเมดเรียบร้อยแล้วแพรไหมก็เดินขึ้นมาบนห้องแต่ก่อนที่เธอจะเปิดประตูเข้า เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังจะอาเจียนอยู่ในห้องน้ำ แพรไหมรีบเข้าไปในห้องน้ำ เธอเปิดประตูเข้าไป ก็เห็นคนตัวโต กำลังโก่งคออาเจียนอยู่ที่ชักโครกอย่างเอาเป็นเอาตาย คุณป๋า คุณป๋าเป็นอะไรคะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ แพรไหมรีบวิ่งมานั่งข้างๆ พร้อมกับลูบหลังให้เขา คุณป๋า คุณป๋าเป็นอะไรคะ คุณป๋าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตัวก็ไม่ร้อนนี่คะ ไปหาหมอดีกว่าไหมคะคุณป๋า แพรไหม แต่ไปตามตัวของอรัน มันก็ไม่มีส่วนไหนที่ร้อน หรือบ่งบอกว่าคนตัวโตจะเป็นไข้เลย ไม่เป็นไรค่ะ พักผ่อนเดี๋ยวสักครู่ คุณป๋าก็คงหายล่ะ เมื่อแพรไหมได้ยินแบบนั้น เธอก็รีบโทษตัวเองทันทีว่าเป็นเพราะเธอคนตัวโตถึงได้หมดสภาพแบบนี้ เพราะน้องแพรแท้ๆ คุณป๋าถึงเป็นแบบนี้ น้ำตาของแพรไหมไหลลงมาอย่างไม่มีเหตุผล อรันถึงกับเบิกตากว้าง เมื่ออยู่ๆคนตัวน้อยก็ร้องไห้ออกมา น้องแพร น้องแพรร้องไห้ทำไมคะ อรันถามแพรไหมด้วยน้ำเสียงร้อนรน น้องแพรทำให้คุณป๋าไม่สบาย ถ้าน้องแพรไม่ไล่ให้คุณป๋าไปนอนข้างนอก คุณป๋าก็คงไม่สบายแบบนี้ โถ น้องแพร ป๋าแค่อ้วกแค่นี้เอง น้องแพรไม่เห็นต้องร้องไห้เลย แพรไหมฉุดคิดขึ้น มันก็จริงอย่างที่อรันว่า แต่เขาอ้วกแค่นี้ ทำไมเธอถึงต้องร้องไห้ เหมือนเขากำลังจะตายด้วยล่ะ เธอไม่เข้าใจอารมณ์ร้อยแปดพันเก้าของเธอในช่วงนี้จริงๆ ที่เปลี่ยนเอาง่ายๆในแต่ละวัน น้องแพรไม่ร้องก็ได้ค่ะ ดีมากค่ะ เพราะคนอย่างน้องแพรไม่เหมาะกับน้ำตาเลยสักนิดเดียว อรันพูดพร้อมกับปาดน้ำตาออกจากแก้มนวลของแพรไหมเบาๆ เขารู้สึกใจไม่ดีที่เห็นน้ำตาของเธอ คุณป๋าคะ เดี๋ยวน้องแพรช่วยพยุงคุณป๋าไปนอนที่เตียงนะคะ แพรไหมประคองอรันออกจากห้องน้ำเพื่อที่จะให้เขาไปนอนบนเตียงให้สบาย แพรไหมห่มผ้าให้กับคนตัวโตที่นอนหน้าซีดเป็นไก่ต้ม พร้อมกับนึกคิดอะไรบางอย่าง ก่อนที่เธอจะสะบัดหัวเรื่องนั้นให้ออกไปและรีบลงไปทำอาหารอ่อนๆให้กับคนตัวโตได้ทาน แพรไหมเดินเข้าไปในครัวก็เจอกับสองเมดที่กำลังจะยกอาหารขึ้นไปเสิร์ฟที่ด้านบน มาดามต้องการอะไรเพิ่มเติมอีกหรือคะ คือน้องแพรอยากทำข้าวต้มแบบอ่อนๆให้คุณป๋าทานหน่อยค่ะ คุณป๋าไม่สบาย ว้าย นายใหญ่ อาการเป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวป้าจะได้จัดยาให้ถูก คุณป๋าอาเจียน แล้วก็บ่นว่ามึนหัวจ้ะป้า ได้ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวป้าจะจัดยาให้นะคะ พูดจบ เมดคนหนึ่งก็เดินปลีกตัวไปเพื่อที่จะจัดยาให้กับอรัน ส่วนแพรไหมก็ปลีกตัวเข้าไปในครัวเพื่อทำข้าวต้ม และเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอก็ถือถาดยกเข้ามาในห้อง คุณป๋า คุณป๋าคะ ตื่นมากินยานิดสักหน่อยนะคะ อรันค่อยๆลืมตาขึ้นมาช้าๆ ก่อนที่เขาจะค่อยพยุงตัวให้ลุกขึ้น โดยที่มีแพรไหมช่วยประคองตัว ทานข้าวสักนิดนะคะ แพรไหมหยิบถ้วยข้าวต้มขึ้นมา คนเพื่อให้คลายความร้อนก่อนที่จะตักแล้วยื่นไปจ่อที่ปากของอรัน แต่เมื่ออรันได้กลิ่นของข้าวต้ม ก็ต้องรีบวิ่งพรวดพราดเข้าไปห้องน้ำแล้วอาเจียนมันออกมายกใหญ่ แพรไหมก็รีบวางถ้วยข้าวต้มและรีบวิ่งเข้าไปดูอรันในห้องน้ำ ครึ่งวันนี้แพรไหมต้องคอยเช็ดตัวให้กับคนตัวโตอยู่เสมอ อีกทั้งยังต้องคอยพยุงคนตัวโตให้ไปอ้วกในห้องน้ำอีก บอกให้ไปโรงพยาบาล คนตัวโตก็ไม่ยอมไป ถ้าเป็นเด็กจะตีก้นซะให้เข็ด มาดามคะ ป้าว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ อาการของนายใหญ่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวสักพักนายใหญ่ก็จะหายไปเอง แล้วป้ารู้เหรอคะว่า คุณป๋าเป็นอะไร แบบนี้เขาเรียกว่าโรคแพ้ท้องแทนเมียค่ะ อะไรนะแพรไหมเมื่อได้ยินดังนั้น เธอร้องอุทานออกมาเสียงหลง แต่แล้วเธอก็คิดทบทวนไป ตั้งแต่วันแรกที่เธอมาอยู่ที่นี่ เธอมีอะไรกับอรัน เธอและเขาไม่เคยป้องกันเลย แม้แต่สักครั้งเดียว จบตอนที่ 6 ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถอ่านฉบับเต็มได้นะคะใน Facebook เพจนิยายของอีแยมนะคะสำหรับเรื่องนางบำเรอเถื่อนนะคะ แล้วอย่าลืมเจอกันคลิปหน้าค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ